สอนบ่พี่น้องค่ะมาเก็บกันเลยจ้า
หิมะเริ่มลงแล้ว
แข็งปกเลยพี่น้องค่ะ พางัดเห็ดหิมะค่ะ
มีดก็บ่ได้มาจิ้ม
มีดอยู่ในตาหนูด้วยแม่หนูได้เอาใส่มาบ่
ใช้เอามีดว่าจะ
บ่เอาใส่ตาหน่วยใหญ่ติสัน เบิ่งนี่ค่ะงามคัก นางฟ้านางลม นางสวรรค์
ซ่อน
เบิ่งเด้อค่ะทางนี้ก็เต็มเลยพี่น้องค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นเกลือเฟือเลยค่ะ เบิ่งเด้อ โอ้ยภาพก็มืดๆแจ้งๆเนาะ เบิ่งนี่ค่ะ เต็มเลยจ้า คุณเลยค่ะ สวยสวยงามงามจ้าเบิ่งเนี่ย
จะมันงามเห็ดออนซ่อนเห็ดหน้าหนาว
นี่ค่ะ
เกิดมาบ่ทัน อันเห็ดก็คือ คนไทยเนาะมาพ้อจนเฒ่าไปแห้งจังได้แต่งงานกัน ตอนสาวๆอ้อๆก็บ่ได้แต่งคือมาพ้อเห็ดนี่ล่ะเฒ่าจังพ้อมัน
เฒ่าจังได้ฝรั่งแม่นบ่
เฒ่าจังได้ฝรั่ง
เฒ่าแล้วจังได้ผัวฝรั่งสอนบ่พี่น้องค่ะมาเก็บกันเลยจ้า
เดี๋ยวพาเก็บเห็ดเด้อบัดนี้เด้อหิมะเริ่มลงแล้ว
แข็งปกเลยพี่น้องค่ะพางัดเห็ดหิมะค่ะ
มีดก็บ่ได้มาจิ้ม
มีดอยู่ในตาหนูด้วยแม่หนูได้เอาใส่มาบ่
ใช้เอามีดว่าจะ
บ่เอาใส่ตาหน่วยใหญ่ติซั่นเบิ่งนี่ค่ะงามคักเอาแม่เดี๋ยวก้มไปก้มมาพี่น้องจะวินเห็ดอมน้ำเห็ดน้ำแข็ง
เบิ่งแข็งแข็งปึกแต่หางงามมันแข็งยังอ่อนอยู่อันนี้มือไปถือหัวมุม
เนี่ย
จับหัวมุมบ่ได้มันต่อยแล้วบัดนี้เนาะ
เอามือกอก่อนเอามือเอากอนี่ก่อนเอากอใหญ่ๆนี่ก่อน
ก่อนนี่
อย่าแม่ว่าถึงติจับเอาก่อน
ถึงอยู่เกิดมาเตี้ยแต่หึบ่ได้กินนมมึง
บ่ได้กินนมงัวติ
บ่ได้กินนมงัวคนสมัยก่อนน่ะบ่มีนมงัวให้กินเนาะโอ้มันแข็งเอาโอ้โอ้
โอ
โหโชคดีนี่
ออกเป็นช่อเลยจ้ะ
กำลังงามๆเลยเนี่ยน้ำแข็งแข็งอือเลยเก็บเห็ดนานนานน้ำแข็งเนาะงามค่ะเอากันบานดอกน้อยๆนี่ก็บานเด้บ่แม่นจูบมันเด้
โอ้นี่ค่ะ
โอ้น้ำแข็งเนื้อปุกเลยมันก็กำลังพอดีเลยอันนี้ก็ใหม่บ่ต้องอันนี้เอาเจ้านี่ให้หมดกัน
บ่ได้สูงปานใดเด้อค่ะเด้อ
โอ้หิมะลงแล้ว
โอ้หิมะกำลังลง หิมะตกหิมะตก
นี่ละเก็บเห็ดเมืองหนาวเป็นสิละเห็ดหน้าหนาว มันปลูกบ่ได้คือเมืองไทยเนาะหากินธรรมชาติ อ้าวบัดนี้ไปฟังพุ่นได้บัด โอ้หิมะหิมะนี่หิมะหนาวตัวนี้
สวเห็ดหิมะจ้า
สัว อันนี้เขาเรียกสัว โอ้เย็นมือเด้
ถุงมือหนูก็เอามาอยู่เด้หั่น
เออ นี่อยู่ในรถนี่ อ้าวหมดแล้วบัดนี้เก็บ
เสือ
ที่สวน
พาสัวเห็ดอีกแล้วพี่น้องค่ะ
เบิ่งเล็กตัวนี้นี่ เล็กสัวเห็ด
<laughs> เล็กสัวเห็ดเพิ่นว่าคือพากันนั่นเฮ็ดดีแท้ปีนี้เพิ่นว่า ประสบการณ์พาไปจ้า
พัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้ของปลอมของจริงเนาะ
<laughs> มันมี2,000
ของพัน แต่ลูก ไม่ต้องใส่
แม่เพิ่นต่อยพี่น้องค่ะแต่ว่ามันเยอะน่ะก็บ่สูงปานใดเดะมันนั่งสิเหลียวบ่เห็นมันมืด หั่น ก็เหลียวเห็นแหน่อยู่ดอกค่ะเอาให้เบิ่งจักคำ
อากาศมัน โอ้ บ่แม่น
พุ่นเดี๋ยวสิพาเก็บอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ พุ่น
อากาศมันมืด
เอออากาศมันมืด
หิมะก็ลงปล่อยๆเลยมืดแน่
เป็นผู้เก็บอยู่ข้างล่าง ให้แม่เราต่อย
หิมะติดดอกเห็ด
<laughs> หิมะติดดอกเห็ด สีก็บ่อยากงามปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอมน้ำ หิมะ อมหิมะ มันนั่นบ่ได้คือ อันตอน เดี๋ยว โอ้ยเห็ดน้ำแข็งตกใส่หัวข่อยพี่น้องเอ้ย ว่ามันค้อนฟาดหัว
น้ำแข็ง
<laughs> เห็ดเป็นน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งเห็ดน้ำแข็ง ค่ะ
ใส่ถุงมือ
บ่ได้เย็นปานนั้นเด้มื้อนี้มันบ่มีฝนนะคันมีฝนมันจังอันนี้คันมีฝนมันจังเย็นมือ
อ้าวดอกงาม
โอ้ย <laughs> โอ้ยสุยหัวปิดบ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ยเอาดอกงามพะนะให้กันได้คักกี่ดอก
ระวังหัวเด้อบัดนี้
เอามามามา
ดอกใหญ่สิลง
ดอกอุ้ย
ของใหญ่น้ำแข็งพร้อม
<laughs> ดอกใหญ่ๆน้ำแข็งพร้อมแน่แข็งปกเลยค่ะ
เจอนี่มือก็จะขาดเกลี้ยงเอาพับบัดนี้กำลังสุกพอดีเลยเป็นต้มซุป
พูดนะเบิ่งดอกเห็ด
นี่ ดอกเห็ด
ดอกเห็ดน้ำแข็ง
เบิ่งน้ำแข็งนี่น้ำแข็งได้เงาเงานี่เก็บโอ้
<laughs> ให้แม่เราเป็นคนเก็บค่ะ
เก็บไปก่อนกำลังงามเนาะกำลังเห็ดป่นพอดีเลยเดี๋ยวเมนูเห็ดฟ้าวเก็บมันหนาวรีรอบ่ได้ต้องฟ้าวต้องฟ้าวกองเอลี่อยู่นี่
ป๊าดแต่ละพวง
แต่ละพวงงามค่ะสวดลงมาต้อง
ต้นเดียวเต็มกระตาเลยค่ะเด้อต้นเดียวกับต้นมะหันต้นมะหันกับคำหนึ่งเนาะบ่ได้หลาย
แม่นหลอดตาฝรั่งซื้อดอกไม้หลายค่ะ
ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยกินดอกมีแต่คนไทยนี่ละพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเต็มกระตาเลยจ้า
เนี่ยกองเอเล่อยู่พี่
เอาลงแล้วลืมเก็บกองเอเล่ป่ะ
เอออู้เต็มกระต่ายอีหลีเลยเนี่ย
อุ้ยพี่ช่อหนึ่งแม่เดี๋ยวเอาเองช่อนี่เบิ่งกาผู้เฒ่าเก็บเห็ดเด้อก้มโกก้มโก้เต็มตาเลยจ้าพี่น้องจ้า
ยังมาทันเบิดพี่อยู่พี่
สอยเห็ด เอายังอยู่ติ
กองเอเล่เลยนี่
โอ้ยโอ้เพิ่นสอยทางนี้เนาะว่าหั่น
จ้าซอยนี่งามคักนี่เบิ่งข้างหลังมันงามเบิ่งข้างหน้ามันหิมะลงก็เบิ่งบ่ฮู้ว่ามันงามบ่งาม
มันซ้ำน้ำสีมันซ้ำน้ำสิดอกมันก็เลยอันนี้พี่น้องค่ะเต็มตาแล้วจ้าเดี๋ยวลงไปใส่รถแล้วจังสิย่างต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแบกเห็ดหิมะมันสิหนักจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่น คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ
เอาแม่ปิดคลิปนี้ก่อน
ถ้าเกิดว่าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ บ่กดก็บ่เป็นหยัง
<laughs> เว้าตะลิตนซ่าแต่พี่น้องบ่กดก็บ่เป็นหยัง
<laughs> ขอให้ติดตาม ถ้าชอบก็
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ติดตามพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ